ฮุนเซนโผล่ห้ามทัพดราม่าปมเขมรโวยกุนขแมร์โดนโกงหลังแพ้มวยไทย เป็นดราม่าไปทั่วประเทศกัมพูชาเลยนะครับกับการแข่งขันชกมวยรายการหนึ่งที่ชาวเขมรเนี่ยจัดเองแล้วพอแพ้เนี่ยก็โวยเองและก็ไฟนี้แหละที่นักชกของไทยสุดสาคร ส.กลิ่นมีเพิ่งโดนทัวร์ลงไปรอบหนึ่งแล้วเนื่องจากมีข่าวออกมาว่าสุดสาคร ส.กลิ่นมีได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของกัมพูชาประมาณว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยควรจับมือกันผลักดันกุนขแมร์กับมวยไทยให้ทั่วโลกได้รู้จัก ซึ่งตอนนั้นคนไทยหลายคนก็คอมเมนต์ถล่มไปมากมายเลยนะครับรวมทั้งไม่เห็นด้วยที่คนไทยจะไปชกที่กัมพูชาเพราะต่อให้ชกชนะก็เหมือนเสมอตัวแต่ถ้าแพ้ก็เตรียมตัวโดนเคลมได้เลยซึ่งพอขึ้นชกวันจริงผลออกมาว่าสุดสาคร ส.กลิ่นมีแพ้คะแนนพรหมสำนังจริงๆด้วยแต่อีกคู่หนึ่งเนี่ยแซมมี่บัญชาเมฆชนะน็อกเซียนเลวีนักมวยเขมรได้ซึ่งถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆนะครับมันก็เหมือนเขมรก็มีทั้งแพ้และก็ชนะแต่มันกลับไม่จบแค่นั้นเมื่อทางกัมพูชาเนี่ยกลับออกมาบอกว่าตนเองนั้นโดนโกง และเรื่องที่น่าตลกยิ่งกว่านั้นก็คือนายเสรจันทรที่โอว่าตนเองเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลและเป็นรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาได้ออกมาโพสต์หน้าแฟนเพจก่อนจะมีการชกในไฟนี้ว่าสปิริตของนักกีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องยอมรับความจริงแล้วเดินหน้าต่อไปด้วยความเคารพรักจากผมแต่เมื่อผลออกมาในคู่ที่นักชกเขมรแพ้น็อกนักมวยไทยนายเสรจันทรคนนี้กลับพลิกลิ้นออกมาโวยวายว่าในฐานะรองประธานสหพันธ์มวยเขมรผมรับรายการนี้ไม่ได้จริงๆเหตุผลแรกทำไมนักมวยคู่อื่นชกกันแค่3ยกแต่เซียนเรวีต้องชกถึง5ยก 2. ขณะที่เลวีกำลังได้เปรียบนักชกไทยในยกที่3ทำไมกรรมการช่วยห้ามไม่ให้เลวีปล่อยท่าไม้ตายใส่ฝ่ายไทยและข้อ3ทำไมถึงจัดการแข่งระดับนานาชาติได้ทั้งที่ซีเกมเนี่ยเหลือเวลาอีกเพียง20วันเท่านั้นนักกีฬาของเราเสียหายใครจะรับผิดชอบซีเกมคือหน้าตาของคนทั้งชาตินักเตะจะไม่มีปัญหาอะไรก่อนที่ซีเกมจะมาถึงใช่ไหมผมสงสัยจริงๆวอนฝ่ายจัดการแข่งขันโปรดให้ความกระจ่างด้วย จัดเองอะไรเองเนาะตกลงสปิริตนักกีฬาที่โพสต์ในครั้งแรกว่าจะยอมรับผลไม่ว่าแพ้หรือชนะหายไปไหนหมดแล้ว และเมื่อรองประธานมวยกัมพูชาออกมาโวยขนาดนี้ มีหรือสื่อเขมรจะรอช้า หลายสื่อรีบประโคมข่าว จนชาวเขมรเนี่ยออกมาคอมเมนต์ด่าประเทศไทยกันสนุกปากตามเคย ทั้งที่ประเทศไทยหรือคนไทยเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย การชกมวยรายการนี้กัมพูชาก็จัดเองอะไรเอง พอนักมวยตนเองแพ้กลับรับไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ล็อกผลไปเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้กัมพูชาชนะทุกคู่ไปเลย จบๆไป และดูเหมือนว่าการคอมเมนต์เนี่ยจะลุกลามไปใหญ่ จนนายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ถึงขั้นต้องออกมาปรามว่าอยากจะพูดถึงการแข่งขันที่เกิดขึ้นที่เสียมเรียบนั้น แน่นอนว่าเรากำลังมีการแข่งขันซีเกม ดังนั้นไม่ควรมีการจัดแข่งอื่นขึ้นภายในประเทศ ควรจัดหลังจากที่ซีเกมจบแล้วและถ้าการจัดแข่งแล้วมีข่าวเรื่องการโกงเกิดขึ้น อาจส่งผลถึงภาพลักษณ์ของซีเกมได้ สิ่งที่นายเสรจันทรจัดแข่งขันมวยนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ก็ต้องตรึกตรองให้ดีว่าวันเวลานั้นเหมาะสมหรือไม่ รวมถึงกำหนดยกของการชกแต่ละคู่ ว่าคู่ไหนเนี่ยควรจัดเพียง 3 ยก หรือคู่ไหนจัดชก 5 ยก ที่สำคัญนั้นก็คือ เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะชี้ชัดว่าคู่ไหนใครสมควรชนะ เพราะเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ เนื่องจากการตัดสินต้องเน้นไปที่เรื่องคุณธรรมความถูกต้อง และถ้าหากมีความผิดพลาดแม้แต่เพียงน้อยนิด ก็จะส่งผลกระทบต่อไปถึงการจัดในครั้งถัดๆไป ถ้าเรื่องเหล่านี้รู้ไปทั่วทั้งประเทศกัมพูชา ผลตอบรับจะหนักหนากว่าเพียงแค่ผลแข่งขันในเวทีนั้น ซึ่งเมื่อนายฮุนเซนได้พูดผ่านสื่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นายเสรจันทรจากที่โวยวายไม่ยอมรับผลการแข่งขัน พร้อมตั้งทีมสอบสวน โดยเพ่งเล็งไปที่กรรมการที่ตัดสินบนเวทีในไฟท์นั้น ว่าทำให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของกัมพูชาที่นั่งดูอยู่ข้างเวทีนั้นเสียหน้า ล่าสุดได้ออกมาโพสต์เด้งรับคำพูดของนายฮุนเซน และบอกแฟนคลับชาวเขมรที่ติดตามตนเองว่าขอให้ชาวกัมพูชาทุกคนทั้งในและนอกประเทศหยุดพูดเรื่องนี้และอยากให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับซีเกมที่กำลังจะมาถึงเท่านั้น ซึ่งก็มีหลายคนนะครับมาวิเคราะห์ว่าการที่นายฮุนเซนถึงกับต้องออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยตนเอง เพราะเล็งเห็นแล้วว่ายิ่งปล่อยให้ประเด็นนี้ลุกลามออกไปก็ยิ่งเป็นผลเสียกับกัมพูชา เพราะมันเหมือนกับกัมพูชาเนี่ยไม่ยอมรับผลในการพ่ายแพ้ใดๆเลย ร้องจะเอาแต่ชนะตลอดมวยก็จัดในประเทศตนเอง จัดเองแพ้เอง โวยเอง จนทำให้กัมพูชาเนี่ยดูเป็นตัวตลกในสายตาของต่างประเทศ ซึ่งประเด็นนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดเป็นครั้งแรกนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็เกิดเหตุชาวเขมรคลั่งคล้ายๆกัน นั่นก็คือตอนที่สื่อกัมพูชาเนี่ยพยายามจะสร้างประเด็นว่านักมวยไทยโกงโดยการยัดก้อนหินไว้ในผ้าพันมือก่อนขึ้นชกซึ่งสื่อกัมพูชาเนี่ยได้หยิบยกคลิปนี้มาแค่ส่วนเดียวคือตอนที่กรรมการสั่งให้นักมวยไทยถอดผ้าพันมือออกแล้วเจอสิ่งของบางอย่างที่พันไว้จึงสั่งแบนนักมวยไทยไม่ให้มีการชกต่อซึ่งพอกลับไปดูคลิปเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันคือแผ่นยางที่นักมวยเนี่ยเขาใส่เข้าไปรองสันมือตอนพันข้อมือนะครับแล้วที่สำคัญก็คือทางนักมวยเขมรเนี่ยก็ใส่ไว้เช่นกันและก็ถูกกรรมการสั่งให้เอาออกด้วยเหมือนกันแล้วก็ให้ชกกันต่อไม่ได้โดนแบนอะไรเลยแต่สื่อเขมรเนี่ยเอาไปเสี้ยมด่านักมวยไทยจนชาวเขมรก็แห่กันไปคอมเมนต์ด่าประเทศไทยด่าคนไทยกันอย่างสนุกปากประเด็นคือใครมันจะบ้าใส่ก้อนหินไว้ที่สันมือตอนชกกระดูกมือแตกกันพอดีและถ้าคิดให้ดีก่อนที่จะออกข่าวหรือเสพข่าวก็จะรู้เลยว่าข่าวนี้สื่อเขมรเอาไปเสี้ยมหลอกชาวเขมรด้วยกันเองที่สำคัญคือกัมพูชาเป็นคนจัดชกขึ้นมาเองเวทีก็ชกที่กัมพูชาข่าวปัญญาอ่อนแบบนี้ก็เชื่อกันได้ลง ตัดกลับมาที่สุดสาคร ส.กลิ่นมีนักมวยไทยหน่อยนะครับที่ไปแพ้พรหมสำนังนักมวยเขมรล่าสุดได้ออกมาแฉว่าจริงๆแล้วที่มีข่าวออกมาว่าตนเองเนี่ยให้สัมภาษณ์เหมือนกับว่าอวยกุนขแมร์นั้นไม่เป็นความจริงแต่เป็นเพราะสื่อของกัมพูชาต่างหากที่เอาไปตัดต่อจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดอย่างนั้นโดยสุดสาครได้โพสต์ชี้แจงที่หน้าเฟซของตนเองว่าที่ผมให้สัมภาษณ์ไปมันมีเพจของกัมพูชามาสัมภาษณ์ตนความยาวประมาณ 3-4 นาทีแต่เขาตัดคลิปมาลงแค่ 20-30 วินาทีเท่านั้นแล้วเอาตรงนั้นน่ะมาเป็นประเด็นซึ่งตอนนั้นนักข่าวเขาก็ถามประมาณว่ามาที่กัมพูชาเนี่ยเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรบ้างผมก็ตอบไปว่าที่ผมมาเนี่ยรู้สึกเกินคาดเพราะตอนนี้ไทยกับกัมพูชาเรามีประเด็นเรื่องกุนขแมร์กับมวยไทยว่าใครคือต้นกำเนิดซึ่งกัมพูชาเนี่ยคิดจะมาเคลมมวยไทยคือที่ผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยต้องโดนโหแน่เลยถ้าไปแต่พอลงสนามบินคนกัมพูชาเนี่ยเขามาขอถ่ายรูปและบอกว่าเป็นนักมวยไทยที่สุดยอดเป็นนักมวยไทยเบอร์หนึ่งเป็น FC อะไรประมาณนี้ก็คือดูแลเราเป็นอย่างดีและให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเช่นกันจากนั้นนักข่าวก็ถามว่าคู่ชกเนี่ยเป็นอย่างไรผมก็อธิบายไปตามขั้นตอนปกติของนักมวยว่าเป็นนักมวยที่แข็งแรงแต่ประเด็นหลักคือที่ผมบอกว่าไปสนับสนุนกุนขแมร์เพราะเขาถามว่าทางโซเชียลมวยไทยกับกุนขแมร์เนี่ยมันเป็นอย่างไร ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันก็เหมือนพี่น้องกันเมื่อสมัยไม่รู้กี่ร้อยปีที่ผ่านมาคือเราก็เกิดไม่ทันมันเป็นเหมือนสยามประเทศแต่พอกาลเวลามันเปลี่ยนก็เลยกลายเป็นไทยกับกัมพูชาผมก็รู้จักแต่มวยไทยมาตั้งแต่กำเนิดแต่ในเมื่อกัมพูชาอยากจะเคลมว่ากุนขแมร์เป็นต้นตำรับผมก็เลยคิดว่าคุณก็สนับสนุนกุนขแมร์กันไปส่วนมวยไทยก็เป็นของประเทศไทยตอนนี้ทั่วโลกรู้จักแล้วเราคนไทยมาช่วยสนับสนุนมวยไทยให้ทั่วโลกได้รู้จักกันดีกว่าผมก็พูดแค่นี้แต่เขาไปตัดอะไรยังไงแบบไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สรุปสุดท้ายผมกลายเป็นไปพูดว่าเราต้องไปสนับสนุนจับมือร่วมกับกัมพูชาเพื่อผลักดันมวยไทยกับกุนขแมร์ให้ทั่วโลกรู้จักซึ่งความหมายเนี่ยมันคนละแบบกันเลยทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าผมไปสนับสนุนเขา ทีนี้ก็มีคนไทยหลายคนที่ไปคอมเมนต์ถล่มสุดสาคร ส.กลิ่นมีว่าในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าเขมรเนี่ยพยายามจะเคลมมวยไทยแล้วคุณจะไปชกที่กัมพูชาทำไมอีกซึ่งในประเด็นนี้ทางสุดสาครก็ได้ชี้แจงว่าการที่ตนตกลงเดินทางไปชกที่ประเทศกัมพูชานั้นเขาไม่ได้เพิ่งติดต่อมาแค่ 1-2 สัปดาห์นะฝ่ายที่จัดงานเนี่ยเขาติดต่อผมมาตั้งแต่ปลายปีก่อนเป็นช่วงก่อนที่จะมีประเด็นดราม่าซีเกมที่เปลี่ยนชื่อจากมวยไทยเป็นกุนขแมร์ผมก็รู้พร้อมๆกับทุกคนเรื่องโปรแกรมการชกและนักมวยทุกคนเนี่ยก็ต้องวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเพราะเซ็นสัญญาไปแล้วผมก็ถามเขาว่าจะชกกติกาแบบไหนเขาก็บอกว่ากติกาก็เหมือนมวยไทยนั่นแหละเขาไม่ได้บอกตรงๆว่าเป็นกุนขแมร์ซึ่งผมก็ได้เซ็นสัญญาไปแล้วว่าจะไปชกเดือนนี้และเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีไปชกที่อิตาลีถามว่าปฏิเสธได้ไหมการจะปฏิเสธได้เราต้องมีเหตุผลจริงๆถ้าอยู่ๆเราไปยกเลิกก็ต้องเสียค่าปรับหลายเท่าสุดท้ายผมกราบขอโทษจากหัวใจของนักมวยธรรมดาว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายมวยไทยขอให้เข้าใจผมด้วยขอโทษที่ทำให้คำพูดบางคำสัมภาษณ์ไปทำให้เข้าใจผมผิดผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาทำร้ายมวยไทยเลยและก็ไม่ได้มีเจตนาจะสนับสนุนกุนขแมร์ด้วยผมเกิดจากมวยไทยชีวิตผมคือมวยไทยเท่านั้น ก็สรุปนะครับถ้าตามที่สุดสาคร ส.กลิ่นมีให้สัมภาษณ์ทั้งหมดนั้นเป็นความจริงก็ได้มีชาวไทยหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์วิเคราะห์ว่าเหมือนทางกัมพูชาเนี่ยเขาวางแผนไว้หมดแล้วว่าจะเดินเกมนี้ทั้งเคลมมวยไทยทั้งวางแผนจ้างนักชกไทยไปชกที่กัมพูชาล่วงหน้าแล้วพยายามสร้างข่าวด้านลบเพื่อดิสเครดิตมวยไทยให้ดูแย่ผ่านสื่อของเขมรเอง ซึ่งคาดว่าคงไม่หยุดเพียงแค่นี้ และในช่วงซีเกมที่กำลังจะถึงก็น่าจะได้เห็นแผนการอะไรที่วางไว้อีก ที่สำคัญคือมีการรับลูกกันอย่างเป็นระบบตั้งแต่หัวยันหาง ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต